แอมทะเลทะโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Grimoire Era และใช่ครับ นี่เป็นคลิปที่ สาม แล้วกับ map นี้ ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นนะครับ อ่านครบแล้วมีน้องบางคนนะครับ แนะนำว่าพี่ครับใช้ Grimoire ไฟเถอะมันดีกว่า แต่พี่คิดว่ายังก่อนละกัน ขอใช้ skill สุดท้ายก่อนนะฮะ อยากเป็นหัวหน้าหน่วยยามิไม่ไหวแล้ว ร้าน EZCry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ฟาร์มต่อเลย วันนี้เนี่ยไม่มี อี เอ็กซ์ พี คูณนะครับ บอกเลยว่าฟาร์มนานกว่าเดิมแน่นอนนะคุณผู้ชม ไปลุยดีกว่า ไม่แน่ใจว่าบอสจะเกิดหรือเปล่า เดี๋ยวลองรับ quest ตีบอสก่อนละกันนะ ถ้าบอสเกิดก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าบอสตัวนี้มันมีอะไร drop บ้างนะ แต่เหมือนจะมีบอสแทบทุกตัวแหละ มัน drop ของนะครับ ลากเลยคุณผู้ชม ลากมาก่อนเอ้ยเซิร์ฟนี้แอบ ping อยู่นิดหน่อยนะ มีความ ping อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โคตร ping ping จัดอยากเปลี่ยนเซิร์ฟเลย เออ ping อยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม น่าเปลี่ยนเซิร์ฟนะ อาจจะได้เปลี่ยนเซิร์ฟนะคุณผู้ชมดูทรงแล้ว ping หนักมากครับเฮ้ย เอ้ยเอ้ย drop ดาบด้วยเหรอ drop มาเป็นเอ่อ silver sword นะคุณผู้ชม ดาบเงินว่ะอุ้ย drop ดาบด้วย เป็นดาบระดับ common นะครับ เหมือนว่าเราจะได้เซิร์ฟที่ดีกว่าเดิมเลยนะคุณผู้ชม อย่างน้อย skill ก็ออกเร็วขึ้นนะนะ <laughs> เมื่อกี้โคตร ping เลย แต่น้อยนะครับเซิร์ฟที่แล้วเนี่ยมันก็ drop ของให้เรานะครับ เป็นดาบอะเนาะ ไปไปฟาร์มจุดเดิมมันต่อนะฮะ ฮึบ อือ เลเวลสองร้อยสิบสองแล้วครับคุณผู้ชม มา เราจะอัพลงไปที่ magic ตอนนี้เราใช้ skill สุดท้ายได้แล้วนะครับ Dark Ultimate โอเค mana ไม่พอนะ ต้องเอ่อต้องรี mana ก่อน ลองใช้ดูสิ หุย ยังไงสิ ยัง เฮ้ย damage เจ็ดพันเหรอ อ๋อ มันเป็น skill charge ว่ะคุณผู้ชม มันแบบชาร์จเฉยๆเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลย มัน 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 มันชาร์จนะ ไม่ค่อยดีเลย คือมันชาร์จนานมาก อาจจะต้องเปลี่ยน Grimoire จริงๆนะคุณผู้ชม ตรงนี้มีคนมาฟาร์มเพิ่มเลยนะฮะ โอ้ขอฟาร์มบอสด้วยเหรอ ฮึบ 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 นั่น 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 skill เออตาย <laughs> ไม่นะ โอ้โห แค่อยากใช้ ulti เท่านั้นเองคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องหาจังหวะก่อน จังหวะนี้แหละ ฮึบ นี่ไง จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ชาร์จเออ โอเค ไปเปลี่ยน Grimoire กันเถอะ <laughs> แต่ก่อนจะไปเปลี่ยน Grimoire นะครับ เดี๋ยวพี่จะรีวิว skill ให้ดูแล้วกันว่า skill Grimoire Dark อันนี้นะครับ ของหัวหน้าหน่วยยามิ มันมีอะไรบ้าง เริ่มจาก skill แรกเลยแล้วกันนะครับ skill Dark Cut เป็นการฟาดพลังความมืดออกไปนะครับ แบบเป็นเป็นปราณดาบอะนะ สีดำๆมืดๆอะส่วน skill ที่สองนะครับที่เราจะได้ก็จะเป็น skill Dark Slash อันนี้ อ่าเป็นการฟาดพร้อมพุ่งไปด้านหน้านะครับก็ค่อนข้างจะดีเลยนะเอาจริงส่วน skill ที่สามนะครับ Dark ที พี ตามชื่อเลยคุณผู้ชม Teleport skill สุดท้ายนะครับ Dark Ultimate ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมฮึบอือฟาดไปนะครับ damage เยอะมากแต่ชาร์จโคตรนานเลยครับพี่ ชาร์จนานมากก็ประมาณนี้แหละไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับการฟาร์มแต่ถ้า พี วี พี ก็น่าจะได้มั้งไม่รู้นะครับเปลี่ยน grimoire ดีกว่า Let's go เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้มีอยู่ยี่สิบเลยเหรอลุยดิรออะไร Regen เรนอ่า Reinforcement อ่ะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูเลยเอ้ยไม่ได้ด้วยว่ะอันนี้ต้องมี strength คุณผู้ชมรีวิวไม่ได้นะฮะนึกว่ามันใช้ magic หมดเลยอันนี้บลอนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู skill นะครับคุณผู้ชมสำหรับบลอนนะอ่ะเดี๋ยวดู skill เป็นไงนะครับอ่านี่ skill แรกนี่ Bronze Whip นะครับคุณผู้ชมอ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วกัน Bronze Whip อย่างนี้นี่เฮ้ยได้อยู่นะ skill ดีอยู่นะ double Bronze Whip อย่างนี้โอ้ว้าวได้อยู่นะ skill ตัว C นะครับอย่างนี้ skill damage หมดเลยฮะอุ้ยนานอยู่นะ skill นานอยู่ skill สุดท้ายครับ Area Bronze อย่างนี้โอ้เดินไปได้ด้วยว้าวอุ้ยทำไมมันดูดีกว่า <laughs> Grimoire Dark วะเนี่ยไม่เป็นไรไปเปลี่ยน grimoire ต่อครับคุณผู้ชมขอให้ได้ grimoire ดีๆนะหมุนเลยโอเคอันเดิมโอเค Dark อันเดิมเลยเบื่อแล้วบลอนซ์อันนี้รีวิวไปแล้วเมื่อกี้นะ Regen Regen ล่ะเป็นยังไงน่าจะฮิวเลือดปกติหรือเปล่าฮิวเลือดจริงๆด้วยนะครับ Area Regen แล้วก็ Vampire Regen เป็นไงเอ่ยอ่าเฮ้ยมันมันก็ดูดีนะแต่น่าจะใช้กับพวกดาบนะครับเอาจริง Regen อีกแล้ว Water เอ้ยอันนี้ยังไม่เคยใช้อ่ะมาดูดีกว่า Water ก็น่าจะดีอยู่นะคุณผู้ชม grimoire เล่มนี้น่าจะใช้ได้นะครับดูสี skill แรกตัว Z นะครับ Water Bomb วู้อุ้ยอุ้ยดูดีจังดูดีมาก Water Explosion นะครับอันนี้ว้าวสาดน้ำนะฮะนึกถึงวันสงกรานต์ skill ตัว C ครับ Water Heal ฮิวเลือดหรอฮิวเลือดจริงๆด้วยเฮ้ย skill มีฮิวเลือดด้วย skill สุดท้ายนะครับ Water Flute เหรออ่านไงไม่รู้นะครับช่างมาแล้วกันก็ประมาณนี้ skill ดูดีมากคุณผู้ชมเหลืออีกสิบแน่ Water อีกแล้ว Bronze Regen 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 อุ้ย เริ่มเสียวแล้วว่ะ Regen มารัวมาก อุ้ย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ไม่นะ ร้อน จะหมดแล้วคุณผู้ชม สุดท้าย ขอให้ไม่เกลือนะ สุดท้าย let's go แล้วฉันเลือกอะไรได้มุ้ย <laughs> สวยแล้ว เราได้มาเป็น Reinforce Reinforcement นะครับแน่เป็นอันนี้ มันก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเอาจริงๆ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยน stat นะครับคุณผู้ชม เพราะว่า grimoire นี้มันเป็น grimoire ที่จะต้องอัพ strength นะครับ มารับ Daily Reward ก่อนนะคุณผู้ชม ดูซิว่าจะได้อะไรขอ grimoire ได้ไหมโอ้โห Rate Spin What the heck Rate Spin เนี่ยมันดีตรงไหนเอ่ย อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่เคยรีเลยนะครับ เราจะต้องอัด stat นะครับ ไปที่ strength เลยนะคุณผู้ชม skill แรกนะครับ Reinforce Crusher นะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ตายจ้ะ อ่ะ skill แรกมาแล้วกันนะครับ Reinforcement Crusher ครับ skill นี้ แบบนี้นะครับ skill ที่สองครับ Reinforcement Grimoire นะครับ อันนี้ เฮ้ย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 ปุ้ม อุ้ย skill ที่สามนะครับ Reinforcement Punch นะครับ แบบนี้ skill มันดูฟาร์มได้นะคุณผู้ชมเอาจริง skill สุดท้ายนะครับ Reinforcement Transformation นะครับ อันนี้ รอ mana แป๊บเอ้ย mana ไม่พอนี่หว่า มันใช้ ห้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยดูแล้วกันแน่ <laughs> mana ไม่พอโทษทีครับ โอ้โห ชาร์จเป็นปี ชาร์จหนึ่งปีเฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่ปะได้อยู่นะ มันมันพอฟาร์มได้อยู่นะคุณผู้ชมไม่ได้แย่ขนาดนั้น อย่าไปดูถูกใช่ไหมอย่าเพิ่งไปดูถูก คุณก็อย่าเพิ่งตัดสินผมแค่นั้นแหละ <laughs> ถึงจะฟาร์มยากเดี๋ยวฟาร์มได้อือโอ้โห กระโดดอือโอเค ฟาร์มได้อยู่ ได้มาสามเลเวลเลยนะฮะ ก็โอเค stat เก้านะครับ ใส่ไปที่ mana ครับคุณผู้ชม จะได้เห็น skill สุดท้ายแล้ว Reinforcement นะครับ Transformation skill นี้ อ๋อ แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ เฮ้ย ดีปะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับ แต่ตัวมันใหญ่อุ้ยเฮ้ย ฟาร์มได้อยู่นะ ต่อยธรรมดาพอแล้วปะโอ้โห พอก็แย่แล้ว เลือดหายเป็นข้อเลย skill ไม่รู้ว่าแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันแปลงร่างนะครับ นึกถึงผลพระเลยคุณผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับ มันให้เปลี่ยน quest ใหม่แล้ว ในที่สุด เบื่อขี้หน้ามอนพวกนี้แล้วนะคุณผู้ชม ได้เปลี่ยน quest สักทีแต่โคตรไกลเลย เป็นแบบ สองพัน กว่าเมตรอะยาวๆนะครับคุณผู้ชม มอนตรงนี้ไม่เกิดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น Evil Old Man เนาะ เออ คือเอาจริงนะพี่จำไม่ค่อยได้นะครับว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง มันน่าจะมีจุดบอกบอสเอาจริง เฮ้ย ตรงนี้เกิดเฉย เออ Corrupt Wizard เหรอ โอเค ตัดเลยดีกว่า คือผ่านทางมาพอดีครับ ฮึบ อืม ฮึบ อืม ไม่รู้ว่า drop อะไรบ้างนะคุณผู้ชม จัดการก่อนแล้วกัน อู้หูเจ็บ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  เจ็บมาก ฮึบ อืม กระโดด นี่ อย่างเฟี้ยว โอ้โห มัน skill ตอนเรากระโดดลงมาพอดี เฟี้ยวกว่า อื้อ โอเค เรียบร้อย มอนตายนะคุณผู้ชม จุดรับ quest อยู่นี่เหรอ โอเค อยู่นี่เนาะ Corrupt Blacksmith นะครับ อันนี้มอนชื่ออะไรเอ่ย Corrupt Blacksmith อ่ะมอนอยู่ฝั่ง โอ้โห ฟาร์มง่ายเลยอย่างนี้ กระโดดจุดเดียว เจ็บหมดทุกตัว โอเค เฮ้ย มีคนมันเกเร
ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
ฟาร์มเลย อื้อ โอ้โห แรงมาก กระโดด อื้อ เรียบร้อย drop นะครับ drop เป็น necklace นะคุณผู้ชม เป็นสร้อยคอนะครับ นี่เป็นสร้อยคอแบบนี้ เพิ่มเลือดให้เราอีกหนึ่งร้อยดีอยู่นะ ได้เพิ่มเลือดด้วยนะครับหนึ่งร้อยเลย โอเค เดี๋ยวกลับไปฟาร์มจุดเดิมกัน โอเค คุณผู้ชมตอนนี้พี่เลเวลสองร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับ ฟาร์มชุดนี้เสร็จก็น่าจะสองร้อยห้าสิบแล้ว จะได้ย้าย quest แล้วนะครับ นี่สองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ถึงเวลาย้าย quest แล้ว แต่ว่าขอ quest นี้เสร็จก่อนเนาะ คิดไว้ว่าจะเก็บเงินนะครับสักหมื่นหนึ่งเพื่อไปซื้อของนะครับ มันมีของให้ซื้ออยู่ เล่นไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมมันจะมีของอยู่นะครับ แต่ว่าของชิ้นนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้แบบว่าพูดในคลิปนะครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นพวกหมัดเนาะ เออ ซึ่งเป็นอะไรที่สอดคล้องกับ stat ที่เราอัพนะครับ อัพ strength มาขนาดนี้ก็น่าจะลองเปิดใจใช้หมัดดูนะคุณผู้ชม โอเค ฟาร์มกองนี้เสร็จแล้วนะฮะ เป็นเลเวลสองร้อยห้าสิบเอ็ดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไป เอ่อ ไปฟาร์มเงินก่อนนะครับ เพราะว่าเหลือฟาร์มอีกไม่กี่รอบแล้ว ก็จะได้ของที่เราจะต้องการซื้อแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปฟาร์มเงินที่เดิมนะครับ ไร่ผักแปลงนาที่เดิมเลยคุณผู้ชม ตรงนี้เลย วิธีการฟาร์มก็ง่ายๆนะครับ มาคุยกับ เอ็น พี ซี โปโป้นะคุณผู้ชม แล้วก็เขาจะให้จอบเรามา เราก็ใส่จอบให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ใส่ไปเลย แล้วก็มาขุดผักนะครับคุณผู้ชม อ่าโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เงินผมครบแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น โอ้โห ฟาร์มจนแอบปวดหลังหมดแล้วนะฮะกลายเป็นเกษตรกรชาวสวนชาวไร่เลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่านะครับคือพี่จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่า คุ้นๆอยู่นะคุณผู้ชมมันต้องใช้เงินหมื่นหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็คือตามนั้นแหละนะครับคุณผู้ชมก็คือจำผิด แถวนี้หรือเปล่า อ่าอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมอยู่ตรงนี้เลยนี่ครับ เอ็น พี ซี อยู่นี่ อยู่นี่เลยคุณผู้ชมโอเค นี่เลยนะครับคุยกับชายคนนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็เรียนเลยนะครับ หนึ่งหมื่น ตามนั้นแหละ แค่นี้เหรอเขาบอกว่าให้เราใช้ double jump นะครับหนึ่งร้อยครั้งโอเค ไม่รู้ว่าช่วยอะไรบ้างนะครับเอาจริงเอาเป็นว่าทำไปคุณผู้ชมตามนั้นเลยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยครบแล้วครับคุณผู้ชมแค่นี้เหรอ อ๋อโอ้โห เฮ้ย อ๋อคือมันเป็น movement จริงๆด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูพี่กระโดดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โอ้ ว้าว ว้าวมันก็ดีนะกระโดดได้หลายรอบมากเลยนะครับตอนแรกพี่นึกว่ามันจะเป็นแบบว่าอืมพวก fighting style นะครับแต่ไม่ใช่ว่ะคุณผู้ชมเป็น movement ดีๆอันนึงเลยที่ควรจะทำนะครับถึงจะไม่รู้ว่าเถอะว่าใช้ทำอะไรเนี่ยเพราะปกติก็ขี่ไม้กวาดอยู่แล้วหรือเปล่าเออก็นั่นแหละแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเราสำเร็จวิชามาแล้วนะครับคุณผู้ชมและใช่คุณผู้ชมเราก็ต้องมาฟังมันต่อนะครับแต่ตอนเนี้ยเราได้เวลาเปลี่ยน quest แล้วนะเป็น quest Corrupt Commoner นะครับมอนฝั่งนี้นะครับ นี่ โอ้โหโคตรเยอะเลยมอนแบบแน่นมากแถวนี้ ฮึบ เดี๋ยวต้องแปลงร่างเป็นร่างใหญ่ก่อนนะครับจะได้ทุบแบบโดนทั้งหมดนะคุณผู้ชม อือกระโดด อุ้ยโอ้โหโดนอยู่นะอือ โอเคฟาร์มไม่ยากนะคุณผู้ชมเหมือนฝั่งนู้นเลยเอาจริงนะแทบไม่ต่างนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเพิ่งเห็นว่าบอสเกิดเดี๋ยวจัดการบอสก่อนดีกว่านะบอสเกิดหรือนี่ ลาก่อยนะ อุ้ยโอ้โห skill แรงเหมือนเดิมบอสตัวนี้ไม่ค่อยชอบเลยฮะ โอเคบอสตุยครับคุณผู้ชมไม่ยากนะครับฆ่าบอสตอนนี้เราฆ่าบอสง่ายมากแต่ประเด็นเลยฟาร์มตรงนี้เนี่ยต้องฟาร์มอีกยาวเลยนะครับ เหนื่อยมากตอนนี้เลเวลสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วครับคุณผู้ชมผมฟาร์มมาเป็นเนี่ยแบบเป็นชั่วโมงอะเอาจริง <laughs> ฟาร์มนานมากเลยนะครับแต่ว่าหลังจากผมฟาร์มไปนานๆแล้วเนี่ยผมก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> มันฟาร์มง่ายนะครับคุณผู้ชมกระโดดแล้วแบบมอนก็คือแบบโดนแทบจะหมดเลยนะถ้ากระโดดดีๆก็จะโดนทุกตัวเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ไม่แย่เลยนะคุณผู้ชม เนี่ย skill ใช้ง่ายด้วย ส่วน skill ตัว X นะครับถ้าไม่อยากโดนมอนรุมตอนใช้ก็คือไปใช้ไกลๆเลยมอนมันจะวิ่งมาหาเองนะครับแล้วก็เราจะไม่เจ็บประมาณนี้ คือสบายมากใช้ง่ายมากครับ นี่ ฟาร์มง่ายมากคุณผู้ชม ปล่อย skill แบบซับๆอือ ถ้าจะกระโดดก็กระโดดไกลๆหน่อย เดี๋ยวโดน damage นะครับ เดี๋ยวโดนมอนรุม นี่ นั่นโดนมอนรุมก็เจ็บนะครับ นี่โอเค ตอนนี้เลเวลสามร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม บึ้ม โอเค ได้มาสองเลเวลครับ ตอนนี้เราเลเวลสามร้อยสองแล้วนะคุณผู้ชม ก็จริงๆแล้ว พอเหมาะพอควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ หรือมีอะไรแนะนำนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ